สวัสดีครับ วันนี้มีฟุตบอลถ้วยของเบลารุสให้พูดถึงนะฮะเบลารุสครับ รอบรองชนะเลิศนัดแรกนะฮะ ก็เป็นการเจอกันคู่ที่จะมาหยิบมาครับ สลาเวียโมเซอร์ครับ พบกับบาเต้บอริซอฟนะฮะ ซึ่งภาพรวมๆครับบาเต้ บุกมาได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะฮะแต่ดูแล้วไม่ง่ายแน่ครับ เพราะว่าสลาเวียเล่นดีนะฮะชนะมาสองนัดติดต่อกัน ก็คือชนะบาเต้ที่นี่แหละครับสองประตูต่อหนึ่งและยังกล้าๆบุกไปชนะทีมแกร่งอย่างดินาโมเบรสอีก สองหนึ่ง เช่นกันครับกำลังคึกเลยฮะโอ้โหเอาบาเต้มาได้เปรียบอย่างนี้นะแม้ว่า มัน มีโอกาสที่จะไม่ชนะนะครับเพราะบอลสองนัดด้วยนะครับ แล้วบาเต้นี่โอ้โหสามเกมที่ลงเล่นในลีกไปฮะโดนซัดแฮนดิแคปทุกนัดเลยฮะ ล่าสุดแม้ว่าจะชนะลุสแบช หนึ่งศูนย์ ในบ้านตัวเองก็ไม่พอครับเพราะว่าวันนั้นต้องยิงสองลูกน้าแมวจึงแนะนำให้เชียร์สลาเวียโมเซอร์ครับเจ้าบ้านนะโอกาสที่จะเสมอเป็นอย่างน้อยมีสูงมากๆเลยเผลอๆพลิกล็อกเล็กๆฮะชนะเม็ดหนึ่งด้วยซ้ำฮะแล้วนัดที่สองนี่ค่อยไปเชียร์บาเต้ครับอันนี้นัดแรกเราเชียร์สลาเวียโมเซอร์ก่อนครับเสมอชนะมาเริ่มเทิมเลยครับผม